ทำไมอ่ะ เขาต้องไปซาอุดิอาระเบียด้วยทั้งที่เล่นงานเจ้าชายมูฮัมหมัดเบนซัลมาน นะครับซึ่งตอนนี้ข่าวมาแล้วจะไปแน่นอน คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีปัญหา มีปัญหาเรื่องของพลังงาน นะครับเขามีแหล่งผลิตพลังงานแต่ไม่สามารถควบคุมราคาพลังงานได้ถึงแม้ว่าจะเทน้ำมันลงมา ไปขอให้ชาติยุโรปเทน้ำมันสำรองลงมาขอให้ชาติเอเชียเทน้ำมันสำรองลงมาไปขอให้เวเนซุเอลา เทน้ำมันลงมาโดยยอมแลกกับการยกเลิกการคว่ำบาตรซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมันทำได้ชั่วคราว สุดท้ายราคาน้ำมันก็ขึ้นมาอีกเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้มันฟลุกแม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะมาอยู่กันในสตูดิโอ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับแน่นอนก็เป็นท่าทีของสหรัฐอเมริกาสู้เกมไม่ไหวแล้วเริ่มเปลี่ยนเกมจะไปง้อทางซาอุดิอาระเบีย หัวเว่ยนะครับเอาชนะ การถูกสหรัฐอเมริกา sanction ห้ามขายชิปให้ และกลับมาทำรายได้สูงสุดเป็นสถิติใหม่ นะครับ ผลประกอบการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของหัวเว่ยบริษัทที่ประกาศออกมาเป็นการสาธิตให้เห็นถึงข้อตกลงมาตรการ sanction ของสหรัฐอเมริกา ตอนที่สหรัฐอเมริกาประกาศบังคับคำสั่งหัวเว่ยนะครับทั่วประเทศห้ามชิปเซมิคอนดักเตอร์รุ่นก้าวหน้าซึ่งมีส่วนประกอบของเทคโนโลยีที่อ่อนไหว ที่มีต้นแหล่งจากสหรัฐอเมริกาให้แก่หัวเว่ยเมื่อสองปีที่แล้ว หัวได้หน้าใหญ่ฝ่ายเทคโนโลยีนะครับกรณีที่ยูเรเนียมกรุ๊ปนะครับกลุ่มคลังสมองระดับอินเตอร์ เรียกความเคลื่อนไหวนี้ว่าเป็นการระเบิด บริษัทเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของจีนแห่งนี้ให้สิ้นนะครับโดยเขาประมาณการว่าจะส่งผลกระทบนะครับอย่างรุนแรงต่อสายธุรกิจทุกสายแต่สุดท้ายจีนก็พลิกสถานการณ์คืนมาได้ จดหมายจากจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับหนึ่งช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน ของสหรัฐอเมริกาเลี่ยงไม่พูดเรื่องของการค้าเสรีกับฝั่งของอาเซียน สื่อทำการวิเคราะห์นะครับว่า คณะบริหารของโจไบเดนเดินหน้าดำเนินการทางการทูตกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยถอนฉากหลีกเลี่ยงวาระการค้าเสรี ถึงแม้จะมีการล็อบบี้จากผู้นำอาเซียนนะครับตามทีก็ตาม ในขณะที่ New York Times นะครับสื่อของฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ชี้ว่า อย่าหวังชนะเด็ดขาดเหนือรัสเซียในยูเครนนะครับเปิดเจรจาสันติภาพดีกว่าเคียฟอาจจะต้องยอมเสียสละ นะครับบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ New York Times นะครับได้เขียนเอาไว้ชัดๆว่ายูเครนต้องยอมเจรจาสันติภาพโดยยึดโยงกับการประเมินสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง และตระหนักรับรู้ถึงข้อจำกัดต่างๆในคำมั่นสัญญาของสหรัฐอเมริกาและก็ฝั่งของนาโต ในขณะที่ อี ยู ก็มีการเห็นชอบขั้นสุดท้ายคว่ำบาตรรอบ หก นะครับแบนนำเข้าน้ำมันและตัดธนาคารยักษ์ของเอเชียสวิตนะครับพ้นออกจาก สหภาพยุโรปนะครับอนุมัติสุดท้ายในการคว่ำบาตรรอบใหม่ ที่กำหนดเล่นงานน้ำมันรัสเซียแล้วก็สเบอร์แบงก์ นะครับสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของแดนหมีขาวหลังทะเลาะถกเถียงกับฮังการีมานานหลายสัปดาห์ ในการลงโทษปฏิบัติการรุกรานของยูเครนนะครับที่เปิดฉาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้นำ อี ยู ซึ่งคุ้นชินกับอุปทานของพลังงานมากมายของรัสเซียตัดพ้อเรื่องการห้ามนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียโดยมีผลบังคับอย่างเต็มรูปแบบ ช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ฮังการีและประเทศอื่นๆในยุโรปนะครับตอนกลางสองแห่ง ซึ่งไม่มีทางออกสู่ทะเลได้รับการยกเว้นสำหรับการนำเข้าผ่านท่อลำเลียงนะครับพวกเขาที่ต้องพึ่งพาอย่างมากเลยทีเดียวในขณะที่รัสเซียก็มีการถล่มอย่างหนัก ที่มั่นในดอนมัสของยูเครนสงครามครบรอบหนึ่งร้อยวันพอดีนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยึดไปเกือบหมดแล้ว กองกำลังนะครับถล่มฐานที่มั่นต่างๆของยูเครน ในภูมิภาคดอนมัสขณะที่เคียฟยอมรับว่ามอสโกควบคุมดินแดนของยูเครนไปราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าที่สงครามจะครบหนึ่งร้อยวัน นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ชักเข้าชักออก คืนข้อความไม่หนุนเอกราชให้กับไต้หวันแล้วนะครับกลับสู่เว็บไซต์ปกติ นะครับกระทรวงการต่างประเทศนะฮะอัปเดตข้อสรุปข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์วอชิงตันไทเปอีกครั้ง ข่าวนี้คืนสถานะถ้อยคำประโยคหนึ่งที่ไม่สนับสนุนเอกราชอย่างเป็นทางการของเกาะแห่งนี้ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่จีนอ้างเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนแปลงเอกสาร ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันบนเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศโดยลบข้อความที่ประกาศไม่สนับสนุนให้ไต้หวันแยกตัวเป็นเอกราช และการยอมรับจุดยืนของปักกิ่งที่ว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนออกไปความเคลื่อนไหวที่โหมกระพือความขุ่นเคือง นะครับแก่ปักกิ่ง นะครับปรากฏว่าจู่ๆฮะ ก็สหรัฐก็เปลี่ยนท่าทีรัฐบาลไต้หวันระบุว่าเกาะที่มีประชากรยี่สิบห้าล้านคนแห่งนี้มีสิทธิ์ได้รับการตัดสินใจอนาคตของตนเอง แม้ต้องการสันติภาพแต่ก็พร้อมปกป้องตัวเองหากถูกโจมตีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไต้หวันไม่ยอมซื้อหอของฝั่งสหรัฐอเมริกาในราคาแพงลิบลิ่วเลยทีเดียว ในขณะที่ราชินีของอังกฤษนะครับส่งรถยนต์พระที่นั่งตำรวจอารักขารับเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนถึงสนามบินแต่เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองแบบเงียบเชียบ นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลเสด็จกลับอังกฤษเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดปรากฏการณ์นะครับที่สื่ออังกฤษรายงานว่าควีนอลิซาเบธส่งรถพระที่นั่งและตำรวจอารักขาไปรับทั้งสองพระองค์ที่สนามบินบรานโบรโรนะครับเพื่อเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลอง ครองราชย์ครบรอบเจ็ดสิบปีสื่ออังกฤษชี้กลับเข้าอังกฤษครั้งนี้ไม่ฟู่ฟ้า เข้าร่วมพิธี เฉลียงพระบัญชรนะครับพระราชวังร่วมกับ สมาชิกราชวงศ์ที่ยังทรงพระเยาว์ด้วย นะครับซึ่งก็คือฮาเป็นอย่างมากนะครับในขณะที่สื่อของ มีข่าวอ้างว่าสหรัฐอเมริกาอาจฉวยโอกาสซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียในราคาถูกหลัง อี ยู คว่ำบาตรเชื้อเพลิงของมอสโก นะครับ สหรัฐอเมริกาอาจจะพยายามซื้อน้ำมันบางส่วนของรัสเซีย หลังมาตรการการคว่ำบาตรของ อี ยู ผลักราคาเชื้อเพลิงตอนนี้สูงลิ่วเลยทีเดียวสำนักข่าว New ที อาร์ รายงานโดยอ้างคำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำหรับข้อตกลงหยุดยิงในยูเครนยังไม่สามารถเดินหน้าได้แม้สหรัฐอเมริกาจะดิ้นหนัก หลังรัสเซียทำท่าจะได้เปรียบในสมรภูมิ เมื่อ รัสเซียกำลังทำท่าเป็นฝ่ายได้เปรียบในสมรภูมิที่ยูเครน สหรัฐอเมริกาก็มีความพยายามจะเร่งรัดให้เกิดการหยุดยิงสงบศึกทว่าอะไรอะไร ก็ดูจะไม่ใช่คลี่คลายไปได้ง่ายๆสื่อมวลชนก็วิเคราะห์ประมาณนี้สำหรับสถานการณ์ล่าสุด ในขณะที่มีการประเมินนะครับบักสื่อคาดประธานาธิบดีโจไบเดน เตรียมที่จะไปซาอุดิอาระเบียง้อเจ้าชาย หลังราคาพลังงานในสหรัฐอเมริกาพุ่งอย่างฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว มีความเป็นไปได้สูงที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาจะเยือนซาอุดิอาระเบียในช่วงปลายเดือนนี้ ส่วนหนึ่งในการเดินทางระหว่างประเทศสำหรับการประชุมซัมมิตนาโตและ จี เจ็ด สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดในเรื่องนี้ในขณะที่ราคาพลังงานที่พุ่งสูงในสหรัฐอเมริกากำลังเหนี่ยวรั้งโน้มน้าวการเมืองของพรรคเดโมแครตของเขา การเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียนั่นหมายความว่าแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ไบเดนใจพบกับมกุฎราชกุมารมูฮัมเหม็ดบินซัลมาน ผู้ปกครองโดยนัยยะของกระทรวงของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากล่าวโทษว่าอยู่เบื้องหลังการสังหารคอลัมนิสต์ จามานคาชอกสกี้นะครับที่พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกา ในสถานกงสุลซาอุดิอาระเบียที่กรุงอิสตันบูล ประเทศตุรกีเมื่อปี สองพันสิบแปด แหล่งข่าวใกล้ชิดกับเรื่องนี้บอกเพียงว่าการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้มีความเป็นไปได้แต่ไม่ยืนยันว่าจะมีการพบปะกับมกุฎราชกุมารมูฮัมเหม็ดบินซัลมานทั้งที่บลูมเบิร์กระบุว่าแหล่งข่าวไม่ประสงค์เอ่ยนามเนื่องจากการเดินทางของไบเดนยังไม่ได้มีข้อสรุปสุดท้าย นะครับมกุฎราชกุมารของ ซาอุดิอาระเบียยืนยันว่าทรงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแต่ยอมรับว่าพระองค์มีส่วนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์สังหารครั้งนี้ในฐานะผู้ปกครองโดยพฤตินัยของซาอุดิอาระเบีย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นประการที่หนึ่ง นะครับเราคงเห็นว่ารัสเซียทำการครอบครองพื้นที่โดยส่วนใหญ่ นะครับของซีเรียได้แล้วครบรอบหนึ่งวัน หนึ่งร้อยวันนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ รัสเซียค่อนข้างจะได้เปรียบในเรื่องของสงครามนะครับสหรัฐอเมริกานะครับก็พยายามเปลี่ยนเกม เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยิ่งเดินรุกเท่าไหร่ สหรัฐอเมริกายิ่งเจ็บเท่านั้นโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานและสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำประเด็นในเชิงงานวิเคราะห์ที่เราเห็นวันนี้ สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนท่าทีเรื่องการสนับสนุนแบ่งแยกไต้หวันสาเหตุหลักๆที่ผ่านมาคือสหรัฐอเมริกาต้องการให้ไต้หวันซื้อ เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินนะครับในราคาแพงผิดปกติ นะครับซึ่งไต้หวันบอกว่าเขาไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อนะครับสหรัฐอเมริกาจึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนท่าทีในการสนับสนุนไต้หวันนี่คือประการที่สอง นะครับประการที่สามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดน มีโอกาสต้องเดินทางกลืนน้ำลายตัวเองที่ถมออกไปโจมตีเจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซัลมาน นะครับว่ากล่าวหาว่าเป็นคนเกี่ยวข้องเป็นคนสั่งการการลอบสังหารจามานคาชอกสกี้นะครับผู้สื่อข่าววอชิงตันโพสต์นะครับที่โจมตีเจ้าชายมาโดยตลอด นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เล่นงานจะมีการสอบสวนเจ้าชายด้วยซ้ำไปคราวนี้ต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหันประเด็นที่น่าสนใจทำไมล่ะสหรัฐอเมริกาต้องพลิกสถานการณ์เปลี่ยนท่าทีสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ ในเชิงงานสังเคราะห์ ถ้าเราจับหลักได้สหรัฐอเมริกาเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดสหรัฐอเมริกาแพ้สงครามในตะวันออกกลางทั้งหมดเลยไม่ว่า อิรักนะครับอิหร่านซีเรียอัฟกานิสถานสหรัฐแพ้รวดถอนกำลังมารัสเซียให้การสนับสนุนตลอด สหรัฐเปลี่ยนเกมไปใช้สงครามตัวแทนเหมือนเดิม นะครับโดยไปใช้ซีเรียเป็นสมรภูมิยุว่าจะให้เข้านาโต้รับแน่นอนส่งอาวุธไปให้แต่ของฟรีไม่มีในโลกนะครับก็ล่าสุดก็จะบอกว่าจะส่งโดรนไปให้อีกสี่ลำ ส่งโดรนสี่ลำไปช่วยอะไรยูเครนได้ส่งไปร้อยลำก็ช่วยลำบากแล้วสถานการณ์ตอนเนี้ย นะครับนั่นหมายความว่าเกมตอนนี้สหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ขายอาวุธเอาไว้ง่าย นะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะอะไรต้องการเดินเกมบอกคนบอกโอ้ยถึงสงครามโลกครั้งที่สองสามหรือยังสองมาแล้วจะไปสาม ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้หนักกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและหนักกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง ประการแรกสงครามไวรัสเนี่ยมันเกิดขึ้นมายาวนานกว่าสองปีแล้ว สิ่งที่ตามมาคือตอนนี้มันเกิดสงครามทางการค้าคือการคว่ำบาตรเกิดขึ้นเดือดร้อนไปทั่วโลกโดยเฉพาะพลังงาน นะครับสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธตอนนี้เกิดขึ้นแล้ว มีการคว่ำบาตรรัสเซียกันเต็มรูปแบบ นะครับมีการส่งอาวุธจากสหรัฐอเมริกาไปสนับสนุนยูเครนแต่ไม่ส่งทหารไปจะใช้ ทหารรับจ้างเข้าไปเหมือนเดิมในการรบกับ นะครับ ในสงครามในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าอิรักอิหร่านไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเวียดนามสหรัฐเดินเกมนี้เลย เพื่อเลี่ยงให้ฝ่ายตัวเองเนี่ยต้องไปเสียชีวิตจัดแต่อาวุธไปจะเอากับฉันก็ขายให้ นะยิ่งมีสงครามที่ไหนก็ได้ขายอาวุธที่นั่นกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกา นะเอาละนั่นคือฝั่งที่ในกลยุทธ์ที่เขาทำแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ทำไมอ่ะ เขาต้องไปซาอุดิอาระเบียด้วยทั้งที่เล่นงานเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเบนซัลมาน นะครับซึ่งตอนนี้ข่าวมาแล้วจะไปแน่นอน คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีปัญหา มีปัญหาเรื่องของพลังงาน นะครับเขามีแหล่งผลิตพลังงานแต่ไม่สามารถควบคุมราคาพลังงานได้ถึงแม้ว่าจะเทน้ำมันลงมา ไปขอให้ชาติยุโรปเทน้ำมันสำรองลงมาขอให้ชาติเอเชียเทน้ำมันสำรองลงมาไปขอให้เวเนซุเอลา เทน้ำมันลงมาโดยยอมแลกกับการยกเลิกการคว่ำบาตรซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมันทำได้ชั่วคราว สุดท้ายราคาน้ำมันก็ขึ้นมาอีกเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้มันฟลุกแม่ นะครับทำไมอ่ะ ก็มันมันเป็นเรื่องของไฟ ที่เกิดใหญ่อะ น้ำน้อยมันย่อมแพ้ไฟมันสู้ไม่ได้ เพราะรัสเซียกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย จับมือกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่า โอเปก พลัส ขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องทำไม นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนต้องเดินทางไปพบเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานไม่มีทางออกแล้ว โจไบเดนไปขอเวเนซุเอลาแล้ว โจไบเดนไปขอฝั่งเอเชียแล้วขอฝั่งสหภาพยุโรปทำหมดแล้ว ก็ไม่สามารถทำให้ราคาน้ำมันลงยาวๆได้ทางสุดท้ายต้องไปก็ต้องไปหาเจ้าชายอ่ะ ทำไมต้องไปหาเจ้าชายด้วยซาอุดิอาระเบียเป็นประธานกลุ่มโอเปก ถ้ากลุ่มโอเปก ลดราคาน้ำมันมา จบรัสเซียก็ไม่สามารถจะต้านทานอะไรได้ เพราะกลุ่มโอเปกไม่ใช่มีเฉพาะ ซาอุดิอาระเบียอย่างเดียวซาอุดิอาระเบียเป็นประธานแต่ประเทศตะวันออกกลางที่ผลิตผู้ค้าผลิตน้ำมันเนี่ยก็จะพร้อมลดทั้งหมด นะครับนั่นหมายความว่า สิ่งที่โจไบเดนทำเนี่ยมันสุดๆนะเกมมันสู้ไม่ได้ก็จะไปเจรจาขอเขาอะขอเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันหน่อยนะ นะเพื่อให้ราคามันลดลง ทำไมต้องขอเพิ่มเพราะสหรัฐอเมริกาตอนนี้พรรคของเขาโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย คะแนนนิยมกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นราคาน้ำมันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ประชาชนในอเมริกาทนไม่ไหว ทำไมเป็นแบบนี้เพราะการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดเพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจเปิดสงครามอาวุธเปิดสงครามทางการค้าและสงครามไวรัส เปิดไปแล้วตัวเองคุมเกมไม่ได้เขาก็ใช้ ตอบโต้กลับสงครามอาวุธสงครามทางการค้าและสงครามเศรษฐกิจสงครามเศรษฐกิจเขาขึ้นน้ำมันอย่างต่อเนื่องเลย จะคว่ำก็คว่ำไปแต่เขาขึ้นน้ำมันอย่างต่อเนื่อง ไปเจรจากับซาอุดิอาระเบียที่ผ่านมาจะเล่นงานเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลไม่ใช่จะเล่นงานเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน ถือว่าตะวันออกกลางตอนนี้กับสหรัฐอเมริกาเป็นศัตรูกันโดยสิ้นเชิง นะครับเจ้าชายพร้อมเจอก็มาเจอ ที่ผ่านมานะครับในสงครามในซีเรียหลังจากที่สหรัฐอเมริกากับกลุ่มนาโต้พ่ายแพ้สงครามในซีเรีย นะครับปรากฏว่ากษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียต้องเดินทางไปพบกับ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินถึงรัสเซียพูดง่ายๆว่าจับมือผูกความสัมพันธ์กันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตะวันออกกลางนะครับ นำโดยซาอุดิอาระเบีย จับมือ กับฝั่งของ รัสเซียแนบแน่นและร่วมกันเอาชนะสงครามโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้และฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องทำให้สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้พ่ายแพ้พ่ายแพ้มาโดยตลอด เกมนี้นั่นหมายความว่าคือความพยายามของสหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่ง เขากำลังสู้กับอะไรสู้กับสหรัฐอเมริกาแต่การสู้กับสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลก เพราะราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น นาโต้มีการคว่ำบาตรแต่มีเงื่อนไขว่าประเทศตัวเองไม่ติดทะเลไม่มีแหล่งพลังงาน ก็มีความจำเป็นต้องพึ่งพาน้ำมันพลังงานของรัสเซียไปก่อน ตอนนี้บอกเป็นการยกระดับขึ้นไปคว่ำบาตรแน่นอนสิ้นปีจะคว่ำบาตรทั้งหมดคว่ำบาตรเสร็จแล้วไปซื้อที่ไหนซาอุดิอาระเบียคือเปลี่ยนลูกค้า เปลี่ยนลูกค้าไปซื้อสหรัฐอเมริกาบ้างไปซื้อซาอุดิอาระเบียบ้าง นะครับกับประเทศในตะวันออกกลางส่วนประเทศไทยทำยังไง ประเทศไทยตอนนี้เรามีข้อตกลงกับซาอุดิอาระเบียชัดเจน นะครับในการจะผลิตโรงกลั่นแล้วก็ซื้อน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียโดยตรงล่าสุด กระทรวงพลังงานนะครับตอนนี้กำลังไปหารือกับบริษัท นะครับที่เป็นโรงกลั่นซึ่งมีราคาโรงกลั่นสูงจนเกินไป เขาบอกว่าจะใช้เวลาในการเจรจาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงรัฐประหารเนี่ยในช่วงรสช.นายอนันต์ปันยารชุนทิ้งทวนด้วยการ ขาย นะทำหุ้นขาย ก็เลยส่งผลทำให้บางส่วนเนี่ย นะ โรงกลั่นไทยออยล์จึงเป็นของต่างชาตินะครับก็ไทยก็พยายามซื้อมาในช่วงเวลานั้นตอนนั้นก็สหรัฐอเมริกาก็บีบไทย เอาละนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความพยายามตอนนี้ไทยก็พยายามจะลดพลังงานแหละไปซื้อแหล่งพลังงานใหม่เบอร์หลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแก้ไขปัญหาเรื่องของสงครามพลังงาน ด้วยหนึ่ง นะครับ สร้างเงินอุดหนุนกู้เงินอุดหนุนทำให้ราคาพลังงานต่ำลง นะครับ ระยะกลาง ประเทศไทยแก้ปัญหานะครับด้วยการหาแหล่งพลังงานใหม่ขุดในประเทศไทยแต่มันต้องใช้เวลานานก็ไปซื้อจากซาอุดิอาระเบียในราคาต่ำส่วนรัสเซียก็กำลังศึกษาว่าซื้อมาแล้วต้องสร้างโรงกลั่นใหม่ นะครับส่วนระยะยาว ต้องมุ่งแก้ไขไปเรื่องของรถไฟฟ้าซึ่งตอนนี้มีเงินอุดหนุน หนึ่งจุดห้า แสนสำหรับรถยนต์ลดภาษีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตกแล้วเกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียว นี่คือการแก้ปัญหาของทั่วโลกและสถานการณ์ทั่วโลกที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจ ประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาเฮาเป็นของชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้อมไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน